พี่น้องพ่ออยู่เหรอ โอ้ยนี่ยังงามนี่นะ โอ้ มาบ่ผิดหวังพี่น้อง อืม มาเด้อมาเก็บเห็ดหูหนูหน้าหนาวนำกันพี่น้องจ้า <laughs> นะ เห็ดหูหนูพุ่นนะ อืม พอได้เก็บ ได้แกง <laughs> พอหันกันเป็นหาเก็บอันเห็ดอันอีหยัง ขอนสนก็หาเก็บขอนสนกันโอ้พี่น้องพี่นะ อืม อืม ว่ามันแต่ออกนี่นะ โอ้ย โอ้มันแต่ออกพอดีเลยพี่น้องจ้ะ อืม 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 งามงามพี่น้อง อืม เพิ่นก็คอมเมนต์มาเว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะโอ้ยถามข้อย <laughs> ข้อยก็ตอบไปแต่ว่าข้อยก็บ่รู้คือกันพี่น้องหน้าหนาวนี่นี่นะมาเก็บนี่นะ ดังบางหันบางนั่นหิมะตกเซาแล้วเนาะ ก็เข้าป่าหาเห็ดบัดนี้ อืม เห็ดหูหนูพี่น้องงามหายพุ่นเด้ด้านหนึ่งข้างหนึ่งนะเห็นไหม อืม อ่อนซ้อนพี่น้อง เก็บไปตากไว้ ปีกายนี่ก็ได้เมียบ้านได้ไปหลายเติบ <laughs> ปีนี้ถ้ามึงสิได้ซ้ำใด <laughs> อยู่ดีมีแห้งว่างๆก็เข้าป่าแล้วพี่น้อง <laughs> จังน้อยๆอยู่ปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อน ให้เพิ่นใหญ่มาเก็บอีกหลายโพดน้อยๆอยู่พี่น้องจ้ะ กันต่อจ้ะ เห็นนำบ่พี่น้องเห็นบ่ อืม อืม อ่อน เพิ่งแต่สิออกเนาะ พี่น้องเอ้ยเว้าก็เว้าอีกเด้อข้อยบ่จักคำสิเว้าข้อยเข้าป่าแล้วข้อยจักข้อยสิเว้าว่าจั่งใดข้อยก็เว้าแต่ว่าเก็บเห็ดอยู่ได้คำเดียว อืม จักข้อยสิเว้าอิหยังพี่น้องข้อยคิดคำเว้าบ่ออกจ้ะ ขอโทษหลายๆเด้อ <laughs> ย่างหาเบิ่งพี่น้องได้บ่งละบ่งละเล็กละน้อย <laughs> เก็บ ตื้มกันไปเนาะ อืม มันหัวแต่ออก เห็นบ่พี่น้อง คนน้อยๆแน่ๆเพิ่นก็เริ่มออกแล้วเด้ อืม มันทางนี้ นี่ แข็งแกร่งแดง เห็นบ่พี่น้อง กำลังออกพี่น้องคันมัน แดดแดดนี่แฮ่งสิคัก โอ้ยนั่นฝนหึมๆลงมาแฮ่งสิคักกว่านี้พี่น้อง คันฝนหึมๆนะ อืม งามคักพี่น้องจ๋าเห็ดหูหนูกำลัง ออกเนาะ ต้นน้อยๆแน่ๆเพิ่นก็ออกเด้พี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ น้อยๆแน่ๆเพิ่นก็ออก ถึงยามเพิ่นเนาะ เก็บได้พุ่นแล้วจนฮอด พุ่นแล้วจนเบิดยามเพิ่นพุ่นแล้วฮอดยามอัน นั่นอีหยังก็เดือนอีหยังก็เดือน เดือนหนึ่งเดือนสอง เดือนสองเดือนสาม <laughs> ว่ากันไป <laughs> เพิ่นเริ่มออกเนาะ แต่เห็ดหูหนูเพิ่นใหญ่ซ่าเนาะพี่น้อง อืม อืม นะ งาม เบิ่งถอดเบิ่งต้นนี่พี่น้องจ้ะถ่ายให้สู่เบิ่งจ้ะ พู้นนะ งามคักบ่พี่น้องแยงให้เบิ่งก่อนจ้ะพู้นนะ เก็บเนาะบัดนี้เนาะ จนเจ้างามคักอีแม่ข่อยเอ้ย <laughs> พู้นนะ พุ่นละถุงข่อย ก็กระตาเขาก็บ่ได้เอามาคือเก่าล่ะพี่น้อง อืม เขาก็ใส่ถุงคือเก่าข่อยมันเข้าป่ามันเข้าง่ายเนาะถือง่าย เก็บแล้วก็ใส่ถุงเป้พายเลยกลับบ้านเลยบ่ต้องถืออัน กระตา มันเคียง <laughs> บ่ต้องถือเคียงยาก อืม เด้อพี่น้องเก็บเห็ดหูหนูนำกันจ้า อืม บ่อึดแต่บ่งไปเก็บพี่น้องเข้าป่านั่นป่านี่บ่ไปซ้ำหม้องเก่าอีกแล้วพี่น้องเพราะเรารู้จักแต่อืมแต่ใหม่ใหม่แม่นอยู่มาหาเก็บเข้าแต่หม้องเก่าป่าเก่าบัดนี้รู้จักป่าใหม่เพิ่นแล้วก็ไปหม้องใหม่เรื่อยๆพี่น้องพู้นน่ะ อุ้ย นี่น่ะจักเพิ่นมาลักออกแต่ยามเพิงพี่น้องจ๋า ถ่ายให้เบิ่งซะก่อนจ้ะพู้นน่ะ อืมพู้นน่ะ โอ้ยยังถุงยางก็เลย อืม จักเพิ่นลักออกจากน้ำเพิงเนาะ อืม แม่นเบิดเดะน่ะพี่น้อง อืม นะ แกงใส่ผักหวานเด้เนาะหาซื้อผักหวานมาแกงใส่ไป ร้านไทยก็บ่เห็นผักหวานมื้อนั้นก็เลย สดๆจั่งซี้แกงแซ่บนะ อืม เดินต่อ อืม อ่อนซ้อนนี่พี่น้องแยงให้เบิ่งอีกเห็ดอันก็กินได้เด้อจ้ะข้อยหั้นบ่เก็บดอกอืม มันน้อยโพดอืม หาเบิ่งเห็ดหูหนูนำกันพี่น้องย่างต่อ อืม อืมต้นนี้ <laughs> อืม ต้นนี้บ่หลายปานใด <laughs> กำลังสิออกนะ อืม ย่างมาโดนตกจั่งมาพ้อ <laughs> อืม อ่อนซอน บ้านเราแม่นปลูกเอาบ่รึเห็ดหูหนูพี่น้องบ้านเราเนาะ ก็สิมีคือกันล่ะเนาะเห็ดหูหนูธรรมชาติเนาะ เบิ่งต้นนี้พี่น้องเป็นตารักตารัก อืมเพิ่นออกนะ ต้นน้อยน้อยเพิ่นก็ออกเดะ <laughs> ตะเปาะตะแปะอยู่ <laughs> อืม แกงเห็ดหน่อไม้ <laughs> ไปผัดขิงก็แซ่บผัดขิงผัดใส่ไก่ <laughs> อืม ตอนซ้อน งามพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อน อันข้อยบ่ได้เปิดกล้องตลอดเดะพี่น้องข้อย ย่างหาข้อยเห็นต้นมันแล้วข้อยจั่งอั่นเปิดกล้องเก็บให้เบิ่งจ้ะเพราะว่า ย่างหา ต้น แล้วจั่งเปิดกล้องให้เบิ่งจ้ะ <laughs> บ่ได้เก็บยาวเนาะ เป็นต้นเป็นต้นอยู่ ย่างเอา ย่างหาเบิ่งเห็นแล้วก็จั่งได้เปิดให้สู่พี่น้องเบิ่งจ้ะ แล้วเบิ่งต้นนี้ <laughs> ก็จั่งเหี่ยวเหี่ยวเซาๆจั่งซี้อื้อ อือ เป็นเสาๆจั่งซี้ <laughs> อืม ตื่มกันไป <laughs> อืม ป่าก็ได้พี่น้องจ๋า แยงสู่เบิ่งจ้ะ อืม เดิน ต้นละดอกสองดอก เก็บตื่มกันไป ซ่อนเห็ดอยู่ประเทศเยอรมันพี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ้าเห็ดคักแล้วล่ะ <laughs> จิตวิญญาณข้อยก็อยู่แต่กับเห็ดแต่ละมื้อแต่ละเว็นเลิกการเลิกงานมาก็เลย <laughs> เลิกการเลิกงานจิตวิญญาณคิดอยู่แต่นำป่าหอกป่าเห็ด อืม อืม พุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องเพิ่นออกพุ่นนะเพิ่นกำลังออกพุ่นน่ะเพิ่นออกใหม่พี่น้องจ้าเนี่ย แม่นเบิดเดะนี่เพิ่นออกใหม่นี่ อืม เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกเก็บได้ก็เก็บเอาอืม เพิ่นพวมแต่ออกใหม่เดะนี่นะ อืม แต่อ่อนซอนอีหลีพี่น้อง แต่ละป่านี่ข้อยไปหาเก็บ เห็ดออกดีดี อืม มันใหญ่เบิดพู้นนะแยงสู่เบิ่งพี่น้องแม่นเบิดเดะหั้น ไว้เพิ่นใหญ่ซะก่อนเนาะ เราเอาแต่ดอกใหญ่ๆจั่งซี้นะ อืม เพิ่นฮอดแต่สิออกตุ๊บเปาะเปาะตะแปะนะแม่นเบิดแล้วนี่ ไว้เพิ่นใหญ่ซะก่อน ตื่นเขาเจ้าปั่นจักรยานอยู่กลางป่า อืม อืม พู้นน่ะเห็นบ่พี่น้องจ๋า โอ้ยกำลังออกอืม สิได้เก็บอีกอยู่เดะนี่พี่น้อง ได้ยินบ่พี่น้องเสียงรถเดะหั้นน่ะบ่ได้ไกล พู้นทางทางทางรถใหญ่เนาะไฮเวย์ เสียงรถแล่น พู้นน่ะขอนหนึ่งแม่นบ่พู้น อืม มุนมุนพู้นน่ะเพิ่นฮอดแต่โอ้ยทางใต้พู้นก็แม่นพู้นพี่น้องจ๋าพู้นน่ะ อืม แต่ที่จริงเขาก็มักเก็บส่ำนี้ล่ะพี่น้องดอกส่ำนี้ล่ะ อืม อืม อืมพอดีส่ำนี้ ต้นน้อยๆแน่ๆก็ออกเด้ ออกบ่หลายแต่ว่าก็ต้อง เก็บ <laughs> พุ่นนะต้นนึงพี่น้องจ้าพุ่นนะเห็นน้ำบ่พุ่นนะ พุ่นนะ ต้นนี้ก็แม่น พุ่นนะ ต้นนี้ก็แม่นพี่น้อง โอ้ย คนละอ่อนซ่อนเด้ เก็บเห็ด งาม บ่จักคำสิเว้าหยังเนาะพี่น้อง เก็บแต่เห็ดน่ะ จักสิว่าจังใด จักสิเว้าอีหยัง <laughs> เก็บแต่เห็ดนี่แหละเนาะ นะปลามันพี่น้องปลามันบ่ได้หกเด้นะปลาเป็นแป้นเงี้ยงสู่เบิ่งจ้ะ อืม นะปลา ออกเงานี่เนี่ย ต้นอีหยังเบลอนะก็ก็ลืมซื้อเพิ่นนี่เพิ่นจะมักออกน้ำต้นจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดอันว่าก็เว้าเนาะเห็ดหูหนูทั้ง ต้นข่อยอยู่นี่ออกไวอีหลีเด้ หิมะลงลงอัน แล้วก็ หิมะละลายแล้วก็แม่นเลยบาดนี้ เนี่ยเพิ่นมักซุ่มเนาะเห็ดอัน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 นี้เนาะเพิ่นจะมักซุ่มซุ่ม นี่ เพิ่นมักซุ่มซุ่ม แล้วเพิ่นจะออกเลย เห็ดอันนี้นะ น่ะพี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่พุ่น มันต้นนั่นลูกนะโอ้ หมุนน้ำกันพี่น้องหมุนน้ำกันหมุนน้ำกัน ป๊าดต้นนี้แม่พี่น้องจ้าโอ๊ะปะล่ะ โอ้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 พุ่นนะ พุ่นนะเงาพุ่นแห้งคัก อืม อืม เดี๋ยวเก็บจังสิเนาะ นะ ต้นนี้แห้งคักพี่น้องเอ้ยต้นนี้ นะ จากตาไล่จากน้อยนึงเหยียบไม้หักโปะลงทีเดียว อืม อืม สิค่ำแล้วนี่นี่ ลมไวๆเหรอ อ่อนซ้อน ปลานี่มันตาใหญ่ดิพี่น้องปลาใหญ่ใหญ่ปลานี่ นะ พ่ออีแม่ข่อยจะไปออกอยู่ข้างในในพุ่น ยื้อเข้าไป ต้นไม้หักทับเพิ่นเนาะ ต้นไม้ใหญ่หักทับเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะ นี่ก็ต้องข้ามไปทางพุ่น เฮ้ยพุ่นนะพี่น้องจ๋าพุ่นนะ แม่นวัดดินะพุ่นนะ อันก็ออกจนได้ จนใหญ่เต็มที่แล้วพุ่นนะ อืม อืม เก็บยากจักหน่อยค่ะตอนนี้ ต้นนี้เพราะต้นไม้ใหญ่เพิ่นหักทับเพิ่นเนาะ อืม อุ้ย มันซ่อนบ่พี่น้องพุ่นนะ เดี๋ยวอึ๊บ ไปถุงก่อน อืมเก็บอีกยังบ่เบิดอยู่ทางใต้มัน อืม อืม <laughs> บ่เห็นดอกมือยื้อไปทางอื่น <laughs> จะกล้องอยู่ทางใดบ่ <laughs> นะ เก็บแล้วจะเอามาให้เบิ่ง <laughs> อยู่ทางใต้ขอนพี่น้องจ๋า <laughs> พูดนะ ขอนไม้ใหญ่ทับเพิ่นเนาะ <laughs> นะ เอามือซ้าวๆก็ไปหา <laughs> ขอนนี้ได้หลายเติบพี่น้องต้นนี้ <laughs> นะพี่น้องป้าก็เลยโอ้ อันนี้แย่งให้เบิ่งเนาะ แย่งให้เบิ่งแต่เห็ด มันเก็บแห้งเพิ่นไปหนาเด้อพี่น้องมันออกหลายเนาะ มันซ่อน อืม อืม งามงาม เดินต่อพุ่นละออกไปพุ่นก็แม่นออกไปบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้ ย่างทั้งพุ่นละ ย่างอ้อมมาสิออกไปทางบ้านเห็นบ่อนพี่น้องจ้าพุ่นนะ ก็อดบ่ได้อีกแล้วก็สิเก็บตัวบัดนี้ อืม ต้นนี่นะ นะ เก็บบ่ถึกทาง ข้อยก็ลุยป่าลุยนี่คักอีอีหลีอีหลอเด้พี่น้อง อืม เลิกการเลิกงานมาเว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะบ่อยู่บ่เซา น้อยผัวก็ปะถิ่มแล้วบ่อยู่นำลูกนำผัวหลาย โอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นหัวแต่สิออกพุ่นนะ เป็นกีเป็นกีอยู่พุ่นปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อน พุ่นนะ อืม มันก็ได้หลาย เป็นกีเป็นกีอยู่ต้นนี่ ย่างออกมาแล้วที่นี่พี่น้องสิออกไปหนทางไงล่ะพุ่น รถจอดอยู่พุ่น มาพ้อก็เจ็บอีกตัวเนาะ <laughs> ได้มาแล้วเด้ ดอกน้อยๆหลายคือเก่า ดอกน้อยๆเพิ่นก็ยังหลายน้อยๆก็เอาเนาะตื้มกัน ออกให้เก็บแล้วล่ะ <laughs> ย่างออกมาพ้อก็เก็บพี่น้องถ่ายให้เบิ่งคือเก่า <laughs> เก็บ ได้มาแล้วก็เก็บ เก็บบ่ถูกทางพี่น้องบ่เห็นฮอดขอดอกเห็ดเนาะ เหี่ยลงละ ซ้อน นะ งาม ว่าสิย่างออกไปแล้วมาพ้ออีกนี่อ่ะเก็บซะค่ะซั่น อืม อืมปลาแห้ง แห้งเบิดละ <laughs> เออสิออกเมียแล้วพี่น้องวันนี้ขอจบคลิปไป อันเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องกับต้นนี้ล่ะจ้ะ เบิดต้นเบิดต้นนี้ก็สิออกไปแล้วพี่น้องบัดนี้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ที่เขามาเบิ่ง ช่องอัน Melly Happy จ้ะ แล้วก็ ไปสรุปให้เบิ่งอยู่บ้านพี่น้อง อืม ว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดอีก เก็บต้นนี้แล้วก็สิออกไปแล้วจ้ะ อืม สรุปกันอยู่บ้านเนาะว่าได้หลายได้น้อยส่ำใดขอบคุณหลายๆจ้ะ <laughs> เขามาเบิ่งจนจบคลิป อืม อืม ไปพี่น้องไปสรุปกันอยู่บ้านจ้ะ ว่าได้น้อยได้หลายส่ำใด <laughs> กลับแล้วจ้า ได้มากก็ได้ไปเก็บมาบางหันละหั่นอืม มื้อนี้ก็ได้หลายพอสมควรอยู่พี่น้องจ้า เพราะเห็ดอันนี้กำลังออกเนาะ อืม ได้หลายพอสมควรอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็เลยเห็นเด้ เขาก็สิพึ่งไว้พี่น้องให้มันแห้งเนาะ อืม เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามข้อยว่าเห็ดคือออกหน้าหนาวข้อยก็บ่รู้คือกันเด้อพี่น้องจ๋าข้อยก็ตอบบ่ได้คือกันก็ไปเริ่มไปเก็บ เดือนนี้ล่ะเขาเริ่มไปเก็บเดือนเดือนนี้ก็เดือนก่อนออกซอแซเนาะ อ่า ออกซอแซบัดนี้เพิ่นก็มาเริ่มออกนะนะ พอได้เก็บพี่น้องจ้ามันได้หลายงวดนี้ก็ได้หลายเติบจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง